มาดูวิธีการต่อสายจากบอร์ด ESP32 นะครับ ต่อเข้ากับตัว รีเลย์นะครับ เพื่อที่จะส่งสัญญาณไปเปิดไฟตัวนี้นะครับ เราใช้ ตัว Bitcoin นะครับในการส่งสัญญาณเข้าไปเปิดไฟตัวนี้นะ ตัว บอร์ด ESP32 นี้นะครับ ตัวขาออกเนาะมันจะมีอยู่ 4 เส้นนี่นะ ขั้วบวกสีแดงสายกาว 2 เส้นนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนี่เป็นสายส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณ ตัวขาออกจากตัวบอร์ดตัวนี้นะจะเป็น มาที่ขาเข้าของตัวรีเลย์นี้จะมีอยู่ 3 เส้นนี้นี่นะครับ ที่มาจากบอร์ดเนาะ สีน้ำเงินสายส่งสัญญาณก็ต่อเข้ากับช่อง in นะครับ สายกาวก็ต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ สีแดงขั้วบวกก็ต่อเข้ากับขั้วบวกของตัวรีเลย์นะครับ โอเค ขาเข้ามาที่ รีเลย์แล้วเนาะแล้วต่อไปมาดู ขาออกของ รีเลย์นะครับขาออกของรีเลย์เส้นนี้นะ นี่ เส้น NO จะเป็นเส้นกาวของ หลอด LED นะครับส่วนช่องคอมนี้ก็จะเป็น เส้นกาวที่มาจากตัวบอร์ด ESP32 นี่นะ กาวเส้นที่2นะครับที่มาจากบอร์ดเนี่ยเราต้องวิ่งเข้ามาหาที่ ช่องคอมนะครับช่องกลางเนี่ยครับ ส่วนกาวของหลอด LED ก็จะวิ่งเข้าที่ช่อง NO เนาะ โอเคแล้วมันเหลืออีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น จากหลอด LED เส้นนี้เส้นสีแดงก็คือเป็นขั้วบวกของหลอด LED นะครับจะวิ่งเข้ามาหาขั้วบวกฝั่งขาเข้าฝั่งรีเลย์ตัวนี้นี่นะ โอเคมีแค่นี้นะครับประมาณนี้เลย ผมก็ ทำจนนี่แหละประมาณนี้แหละอะ ไม่รู้อธิบายเข้าใจหรือเปล่านะครับโอเคเรามาดูวิธีการ ส่งสัญญาณเลยครับสั่งเปิดไฟ ก็ใช้ นี่เนาะ Lightning กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับเป็น Lightning สแกน QR code ตัวนี้นี่นะที่เราตั้งไว้นั่นแหละ เปิด Lightning มาสแกนปึ้ง นะครับแล้วก็กด send ปิ้งไฟติดนะฮะ นี่เห็นไหมไอ้ได้ยินเสียงแปะเมื่อกี้นะคือ สัญญาณจากรีเลย์ทำงานนะครับนี่แปะนี่มันก็ตัดนะโอเคนะครับเดี๋ยวส่งทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง สแกน QR code ตัวนี้นี่นะสแกน QR code ตัวนี้นี่ นะครับกด send ปึ้ง ปิ้งนะฮะไฟติด โอเคนะครับ